สวัสดีค่ะ มาต่อลายสามเหลี่ยมนะคะ ตอนนี้คือคือ คุณสุจะ ขึ้น เต็มดอกละ รอบนี้ก็คือเต็มดอกแล้วก็จะ ให้เพื่อนถัก ต่อเลยจนกว่าจะได้สี่ดอกแล้วเราก็จะมาเจอกันตอนถักไปกลับนะคะ เดี๋ยวเราคุณสุภาขึ้น แถวอีกแถวหนึ่งก่อนเนาะ ดอก ไอ้ลายสามเหลี่ยมนะคะ ลายสามเหลี่ยมเนี่ย จะมีทั้งหมดแค่ สี่ สี่ลาย สี่ลายก็คือ เดี๋ยวจะบอกง่ายๆคือหลักการจำนะคะง่ายนะ หลักการจำก็คือ นี่นะ หลักการจำก็คือ เดี๋ยวจบก่อนนะคะโซ่ห้าโซ่ห้าเสร็จแล้วก็มาเข้าตรงนี้ เข้าตรงโซ่สามเนี่ยห่วงที่สามดึง ดึงมา ดึงมาแล้วก็ดึงผ่านเนาะ จบละ นะคะ ทีนี้เราขึ้น ลายสามเหลี่ยมจะมีแค่หนึ่ง สามหกแต่ตอนนี้เราจะขึ้นเก้านะคะจบแค่นี้แหละ ลายหนึ่งจะมีแค่ สี่รอบหนึ่ง เสาหนึ่งเสาสามเสาหกเสาเก้านะคะ ขึ้นยังไงอ่า ขึ้นก็คือหนึ่ง สอง สาม โซ่สาม โซ่สามแล้วก็ลง เสาเดิมนะคะเสาเดิม ลงอันเดิม ลงตรงต้นเดิมสองครั้ง นี่นะคะ สองได้สองแล้วนะ แล้วก็ลง เสาถัดมา เอา เอา ทำไมถึงแทงไม่ได้เวลาทำ แน่นๆก็แทงยากนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุดูสิ เอาเข็มเล็กก่อนเนาะ แทงไม่ได้ ลองเข็มเล็กก่อน ดูเล็กกว่ากันเปล่าเนี่ย เออเป็นอะไรติดเส้นผมมั้งเนาะ จะจะมีเส้นผมอยู่ในนี้แหละ ใครถักไปได้ก็ถักไปก่อนเด้อ คุณสุรู้สึกแทงไม่เข้าละ ทำแน่นไปหรือเปล่าไม่รู้ เนาะ อืมไม่ได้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  จะสอนยังแทงไม่ได้เลยดูสิ อืม อืม ติดเส้นผม อ่า เสาหนึ่งนะคะ ขึ้นอีกเสาหนึ่ง หมายความว่าเดี๋ยวสุกุจะบอกนะคะ เสาแรกลงสอง เสาถัดมาลงหนึ่งเสาถัดมาลงหนึ่ง เสากลาง ลงสอง นะคะ ลงสองเป็นเท่าไหร่แล้วคะ เป็นเท่าไหร่ละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็นหกเลยเนาะ เสานี้ลงหนึ่ง เป็นเจ็ด เสาสุดท้ายลงสองเห็นไหมคะ ก็จะเป็นเก้าทันทีเนาะ โอเค เป็นเก้าแล้ว แบ่งได้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะมาคุณสุจะบอก นะคะ เสาแรกลงสองเสาถัดมาลงหนึ่งแล้วก็ลงหนึ่ง แล้วเสาที่ ที่สามเนี่ย ลงสอง จะลงเสาที่สามหรือเสาที่สี่ก็ได้นะคะสองแล้วก็ลงหนึ่งแล้วก็เสาสุดท้ายลงสองก็จะเป็นเก้าเนาะ พอได้เก้าแล้วไง เก้าแล้วก็โซ่สองสิเพราะเป็นแยกแขนแล้วเนาะ ตรงเนี้ยตรงนี้ลงจนกว่าเราจะเชื่อมนะคะ ตรงเนี้ยลงเสาหนึ่งเนี้ย เป็นหลักไว้หลักค้ำไว้แล้วก็โซ่สอง โซ่สองนะคะโซ่สองแล้วเราก็ ถักไปเหมือนเดิมเนาะ เสาแรกลงสอง ลงสองเสานะคะ เสาถัดมาลงหนึ่งเสา นะคะ เสา เสานี้ลงสองเสาก็ได้นะคะ หรือจะไปลงเสาถัดไปก็ได้นะคะ เป็นเท่าไหร่แล้วคะเป็นห้าแล้วเนาะ เสานี้ลงหนึ่งนะคะ เสานี้ลงหนึ่งนะคะ ได้เท่าไหร่แล้วคะ หกเจ็ดแล้วเนาะเสาสุดท้ายแล้วลงสองเห็นไหมคะ มันจะ balance กันไงมันจะ balance มันจะไม่ สามเหลี่ยมมันจะไม่เฉไปไหนเห็นไหมคะ มันจะได้ balance กันเนาะตอนนี้เราก็ x x เฉยๆนะ คือโซ่หนึ่งโซ่เดี่ยวนะคะ x แล้วข้ามพันหัวเข็มข้ามมาเลย ข้ามมาเลยนะคะลงสองเสาเลยนะคะ หนึ่งเสา สองเสา เนี่ยข้ามมาเงี้ย ข้ามมาเลย x เสร็จแล้วก็ข้ามมาเลยนะคะ x เสร็จแล้วข้ามมาเลย แล้วก็เสาถัดมาหนึ่งลงหนึ่งต้น เสาถัดมาลงอีกหนึ่งต้น เสานี้ลงสอง เสานี้ลงสอง เสานี้ลงหนึ่ง เสาสุดท้ายลงสองเป็นเก้าพอดีเลย นะคะ แล้วทำไง X ล็อก พันหัวเข็มข้ามมาเลยเห็นไหม นะคะข้ามมาเลย ลงสองเสาแรกลงสอง เสาถัดมาลงหนึ่ง เสาถัดมาลงหนึ่ง เสานี้ลงสองนะคะ ให้มันได้เก้านะคะแต่แบ่งให้มัน balance นะคะ ให้มันได้เก้าแต่แบ่งให้มัน balance นะคะ นี้ นี่ลงสอง X เห็นไหมคะ ไม่ตรงนี้แยกแขน เข้าใจเนาะ จบแล้ว เห็นไหม จบง่ายเนาะ เก้านะคะ เนี่ยนับดูนะคะ หนึ่งสามหกเก้า อันนี้ก็ด้วยโซ่หนึ่งแล้วข้ามมาเลย ลงเสาแรกลงสองเสาถัดมาลงหนึ่งเสาถัดมาลงหนึ่ง เสานี้ลงสองเสานี้ลงหนึ่งเสานี้ลงสอง เป็นเก้า แล้วก็ x x เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มแล้วข้ามมาเลย แล้วก็ลงสอง เห็นไหม เห็นไหม ได้แล้วเนาะ ได้แล้วแยกแขนตรงนี้เราถักมาถึงตรงนี้แล้วก็นับหนึ่งสองสามก็ลงเนี่ยเกาะแล้วก็รวบแล้วก็ ขึ้นใหม่แต่ในคุณสุดจะสอนว่า ขึ้นขึ้นใหม่อีกดอกใหม่เนี่ย เสาเนี้ยเสาหนึ่งเนี่ยที่เราจะขึ้นใหม่เนี่ยทำยังไง นะคะอ่ะถักวนไปเนาะเดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะคะ ให้มันได้ดอกเหมือนคุณสุก่อนเนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ